สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้มีอันได้เปลี่ยนรถนะคะ เอารถอีกคันหนึ่งไปซ่อมแอร์ค่ะ เอารถอีกคันหนึ่งไปซ่อมแอร์ค่ะ คนนู้นเลยได้เปลี่ยนรถอีกคันหนึ่งไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คนทำงานวันนี้ขับรถอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พอดีสามีอยู่ในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะ ก็ต้องปฏิบัติหน้าที่นะคะ วันนี้จะไม่มีรหัสดาวที่รถนะคะ ประกาศประกาศ วันนี้รหัสดาว 1147 นะคะ 1147 อบเชยกับครูจ๋า จะไม่มีรหัสดาวของรถคันนี้นะคะ เราไม่มีรหัสดาวที่ของรถคันนี้นะคะ ถ้ายังไง <laughs> รถไปอยู่ในอู่แล้วนะคะ รถไปอยู่ในอู่แล้ว พวกเราต้องขออภัยนะคะ วันนี้ห่างหายไปเลยในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะ คนนู้นเขาก็จะรายงาน เอาของมาให้แป๊บนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เปลี่ยนรถคันใหม่นะคะ ไปเอาอุปกรณ์ให้ภรรยา <laughs> น่ารัก ก็วันนี้นะคะ ก็จะไม่ได้ขับรถที่มีรหัสดาวนะคะ รหัสดาว 1147 นะคะ รหัสดาวของพวกเราก็คือ 1147 ในชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะ วันนี้เปลี่ยนรถคันหนึ่งนะคะ คุณนายเปลี่ยนรถนะคะ เอาอุปกรณ์ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้แอร์อึดอัด ไม่เย็นเฉยๆอะค่ะ ไม่เย็น แอร์นะคะ พวกเราก็ต้องเปลี่ยนรถใหม่ วันนี้หัวหน้าไปซ่อมให้ กราบขอบพระคุณท่านหัวหน้านะคะ ผ่านโลกโซเชียลหรือว่าโลก YouTube ของเราในช่องครูจ๋าสะใภ้อีสานนะคะ แฮปปี้ก็ไปด้วยนะคะ ไปด้วยทุกวัน สุขภาพแฮปปี้ดีแล้วนะคะ มีบางท่านถามไถ่มาว่า เมื่อวานที่ครูจ๋าไลฟ์สดไปน่ะ แฮปปี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แฮปปี้เป็นอย่างไรบ้าง ในช่อง Facebook นะคะ บอกเลยค่ะ <laughs> แข็งแกร่งคนนี้ค่ะ ดูไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ แต่ว่าอุจจาระของเขาก็ยังอ่อนๆ นิ่มๆ อยู่ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นทรงนะคะ สงสารน้อง ฮัลโหล แฮปปี้ ฮัลโหล แฮปปี้ <laughs> น้องทนมากเลย น้องทนแบบทนไม่รู้จะทนยังไง โอ้โห แบบสงสารน้อง วันนี้สบายดีไหมคะ แฮปปี้ ดูทำหน้า ดูทำหน้า สบายดีไหมคะคุณลูก นอนแบบคอเคลียกันทั้งคืนค่ะ สงสารนาง นางท้องเสีย แพ้อาหาร น่าจะแบบอาหารที่คุณพ่อซื้อมาหมดอายุนะคะ น่าวกมานี่ได้ยังไง <laughs> วกมานี่ได้ยังไง ก็มาเปลี่ยนรถนิดนึงนะคะ มาเปลี่ยนรถนะคะ พวกเราก็จะอยู่อย่างนี้รถอีกคันหนึ่งรหัสดาวของเราก็จะแบบไม่มีในช่วงนี้นี่ตรงนี้ที่แปะเอาไว้นะคะ ไม่มีนะ รหัสดาว1147ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะ ของพี่ไก่สุนทรสุทธิศักดิ์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบพระคุณที่ happy happy ร้อนนะคะ โอเคโอเค เดี๋ยวแม่เปิดนี่นะคะ เดี๋ยวเรา เปิดหน้าต่างหน่อย happy ร้อน มันเหม็นนะลูก พี่คนนั้นเขาฉีดที่นั่นแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า happy ร้อน โอเคค่ะ วันนี้ก็มาบอกกล่าวว่าทำไมลูก <laughs> มาบอกกล่าวว่า เราเปลี่ยนรถนะคะ เราเปลี่ยนรถไม่มีรหัสดาวนะคะ ขออนุญาตคุณพี่ไก่ด้วยนะคะ จากชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะคะ รหัสดาว1147ครูจ๋าอบเชยนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราจะมาคุยถึงชมรมนี้กันว่าทำไมเราอยู่ชมรมนี้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ วันนี้ไม่ได้มองเห็นหน้าครูจ๋าเลย เมื่อวานไลฟ์สดมองเห็นหน้ากันแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายปึ๊บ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  ขอบคุณนะคะ